สถานภาพของคุณเซนเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในสถานภาพเหมือนเดิมเพราะว่าจากการที่บานประเทศเนี่ยทั้งแพ้ไทยนะครับแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจภายในพังเนี่ยแล้วก็มหาอำนาจเนี่ยเริ่มบีบโดยเพราะจับให้เฉินจือเ่อจีนจับเฉินจือขึ้นศาลไปแล้วนะครับเพราะนั้นเป็นไปได้ที่วันนี้ประชาชนเริ่มอดทนทนไม่ไหวนะครับแล้วก็จีนเองก็บีบเรื่องการย้ายฐานการผลิตนะครับในในกัมพูชา,าเพราะเนื่องจากว่าถูกเผาโรงงานถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณเซนวันเนี้สถานะทางการคังมันล้มละลายแล้วไอการที่มันไม่มีเงินจ่ายจัดการมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าราคามันฟ้องคืนหนึ่งต้องกู้ไอหนอึ่งเนสอง้าอาคารล้มสารให้เฉินตืองเงินที่หุนเซนมีส่วนเฉินตือถูกยึดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทศึกภายนอกที่ว่าไอรุงตุงนังยังแก้สถานการณ์ไม่ได้ หลายประเทศจับตามองกัมพูชาในฐานะอาชญากรระดับโลกและแทบจะเหมือนไม่เป็นมิตรที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆตัวเปิดศึกกับเขาไปทั่วแบบชนิดที่ว่าไม่ดูศักยภาพทางการทหารของตัวเองเลยและถึงแม้ล่าสุดจะมีการหยุดยิงสงครามยกที่สองไปแล้วก็ใช่ว่าประเทศไทยจะอยู่อย่างสงบสุขเพราะยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่แนวตะเข็บชายแดนมาจากฝั่งกัมพูชาเป็นระยะ ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธอีกตามเคยมหนำซ้ำยังกุเรื่องกล่าวหาไทยเป็นคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองสำหรับพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งแรกแต่เกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งล่าสุดเพจ Facebook คัดข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อชาตินิยมเขมรเริ่มคุมไม่อยู่กัมพูชาบนก้าวแรกของเส้นทางอันตรายกับบทเรียนเยอรมนีที่โลกไม่เคยลืมซึ่งเป็นต้นกำเนิดของฮิตเลอร์ ต้นปี2569ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ลากยาวมาตลอดปี2568ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งลงชั่วคราวหลังข้อตกลงหยุดยิงภายใต้การไกลเกลี่ยจากนานาชาติแต่สันติภาพนั้นอยู่ได้เพียงไม่กี่วันเช้าตรู่วันที่6มกราคม2569ปืนครกถูกยิงข้ามแดนเข้ามายังเนิน469ช่องบกจงบังหวัดอุบลราชธานีทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บทันที ฝ่ายกัมพูชาออกแถลงการอย่างรวดเร็วระบุว่าเป็นความผิดพลาดในการปฏิบัติงานพร้อมแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการแต่ในหมู่นะักวิเคราะห์ความมั่นคงทั้งไทยและต่างประเทศคำถามเดียวกันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆอาวุธที่ต้องผ่านการตัดสินใจหลายชั้นแบบปืนครกจะเป็นอุบัติเหตุได้จริงหรือสัญ,ญญาณอันตรายเมื่อรัฐบาลเริ่มสั่งแต่กองกำลังไม่เชื่อเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่การยั่วยุโดยนโยบายรัฐ แต่กำลังสะท้อนสิ่งที่อันตรายกว่านั้นคือรัฐบาลพนมเปนอาจเริ่มคุมกองกำลังของตัวเองไม่อยู่ตลอดปี2568ความขัดแย้งชายแดนถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยมเขมรอย่างเข้มข้นเพื่อกลบปัญหาการถ่ายโอนอำนาจสู่หุนมาเน็ตเพื่อเบี่ยงจากวิกฤตเศรษฐกิจหลังโควิดและเพื่อปิดปากเสียงวิจารณ์ภายในประเทศสื่อรัฐโซเชียลมีเดียที่รัฐควบคุมและการปราบปรามฝ่ายเห็นต่าง ถูกใช้เป็นเชื้อไฟอย่างต่อเนื่องแต่ปัญหาของไฟชาตินิยมคือจุดง่ายดับยากเยอรมน,นีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกหากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลกเคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้วปี1918เยอรมน,นีแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่กองทัพแนวหน้ายัางเชื่อว่ายัางไม่แพ้ในสนามรบความพ่ายแพ้ถูกโยนให้รัฐบาลพลเรือนที่ยอมเซ็นส่วนที่สัญญาแวร์ไซ ความเชื่อนี้ถูกเรียกว่าตำนานการแทงข้างหลังมันหล่อเลี้ยงความกโกรธความอับอายและความรู้สึกว่าชาติถูกขายและในที่สุดเปิดทางให้อดอลฟฮิตเลอร์และพรรคนาซีขึ้นสู่อำนาจด้วยคำสัญญาเดียวคือเราจะทวงศักดิ์ศรีคืนคุณคุณไหมศักดิ์ศรีคำนี้ที่ทั้งผู้นำคาเมรและชาวคขเมรท่องเป็นวาทะประจำใจแต่กัมพูชาอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นแต่นี่คือก้าวแรก กำลังปรากฏความจริงก็คือกัมพูชาในวันนี้ยังไม่ใช่เยอรมนีปี1933แต่รูปแบบบางอย่างเริ่มซ้อนทับกันอย่างน่ากางังวลว่าง่ายๆคือก้าวแรกเมื่อรัฐบาลพนมเปญจำเป็นต้องถอยเพราะความจริงทางทหารและเศรษฐกิจการปิดด่านรายได้คาสิโนโลและการท่องเที่ยวหายความเสี่ยงสงครามเต็มรูปแบบ การยอมรับอุบัติเหตุและการหยุดยิงกลับถูกกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งมองว่าอ่อนแอขายชาติแทงข้างหลังทหารแนวหน้าในสภาพแบบนี้คำสั่งจากรัฐบาลกลางอาจเริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์หน่วยทหารระดับพื้นที่อาจเลือกตีความว่าหน้าที่ของตนคือปกป้องศักดิ์ศรีชาติไม่ใช่ทำตามการเมืองและเหตุการณ์ RPG เมื่อวันที่6มกราคม2569อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนแรก ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่รัฐบาลล้มแต่คือใครจะขึ้นมาแทนหากวันหนึ่งเกิดการสูญเสียพื้นที่พิพาทหรือข้อตกลงสันติภาพที่ถูกตีความว่าอัปยศต์ซ้ำด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สังคมกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะเดียวกับเยอรมนีหลังปี1918เปิดพื้นที่ให้ผู้นำชาตินิยมสุดตรงคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นนายทหารรุ่นใหม่หรือนักการเมืองที่ท้าทายตระกูลหุ่นหรือตัวแทนจากชาติมหาอำนาจ ด้วยวาทกรรมเดิมที่โลกเคยเห็นมาแล้วแก้แค้นทวงคืนทําให้ชาติยิ่งใหญ่อีกครั้งแบบที่ฮิตเลอร์อ้างอาณาจักรไร้สําหรับกัมพูชาคงเป็นอังกอใหม่และนั่นจะไม่ใช่จุดจบของปัญหาไทยกัมพูชาแต่คือจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ควบคุมยากยิ่งกว่าเดิมอาจลามไปเป็นปัญหาของอาเซียนบทสรุปประวัติศาสตร์อาจไม่ซ้ารอยแบบไทยเอกสารแต่บทเรียนจากเยอรมนีชัดเจนเสมอว่า เมื่อชานิยมถูกจุดติดจนกลายเป็นไฟป่าและรัฐบาลไม่สามารถควบคุมมันได้ไฟนั้นจะเผาผลาญทุกอย่างรวมถึงตัวรัฐบาลเองและลามไม่ไปถึงเพื่อนบ้านกัมพูชาในวันนี้ยังอยู่แค่ก้าวแรกคำถามคือพนมเปญจะหยุดเดินทันเวลาหรือจะปล่อยให้ไฟลุกต่อไปจนวันหนึ่งโลกต้องตั้งคำถามใหม่ว่าฮิตเลอร์เขมรจะถือกำเนิดขึ้นหรือไม่ สัญญาณเตือนดังขึ้นแล้วตั้งแต่เชา้าวันที่6มกราคม2,569ก็คือวันนี้สถานภาพของคุณเซนเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในสานภาพเหมือนเดิมเพราะว่าจากการที่บหารประเทศเนี่ยทั้งแพ้ไทยนะครับแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจภายในพังเนี่ยแล้วก็มาห,หาอำนาจเนี่ยเริ่มบีบโดยเพราะจับให้เฉินจือเนี่ยจีนจับเฉินจือขึ้นศาลไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวขุนเซนเองเนี่ยก็มีปัญหาคือไม่อยู่ในความไว้วางใจของขวนราจในกัมพูชาก็คือทั้งสมรังสีแล้วก็ทั้งพลเอกเตียบันแล้วก็ทั้งเจ้าฟ้าจาักรกาบุตรนะฮะแล้วจีนเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้บีบขุนเซนทุกทางเพื่อแก้ขุนเซนลงจากอำนาจโดยเฉพาะวันนี้กองทัพลาวเนี่ยเคลื่อนเข้ามาที่ชายแดนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขุนเซนเจะศึกทุกด้านทั้งศึกนอกศึกในซึ่ง คุณเซนเป็นคนก่อขึ้นเองเพราะนั้นเป็นไปได้ที่วันนี้ประชาชนเริ่มอดทนทนไม่ไหวนะครับแล้วก็จีนเองก็บีบเรื่องการย้ายฐานการผลิตนะครับในในกัมบูชาเพราะเนื่องจากว่าถูกเผาลงลางานถูกไหมครับค่ะครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้คุณเซนเนี่ยไม่อยู่ในความเชื่อถือความเชื่อมั่นของคนในกัมบูชาอีกแล้วคือคุณเซนจะโกหกแงเ่เจ้างี้แต่ ความจริงเนี่ยมันสวนทางกับที่คุณเซนพูดนะฮะแม้ท่านคุณเซนบอกเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยหยุดเพราะว่าคุณเซนประกาศเป็นวันชัยชนะซึ่งมันไม่ใช่เพราะคนที่ชนะเขมนแดงจริงๆคือเวียดนามอ่าแล้วคุณเซนก็หักหลังเขมรแดงไปเข้ากับกองทัพเวียดนามแล้วก็หักเขีงสําลินด้วยนะครับหักหลังก็มันเป็นไปได้ครับว่าคุณเซนเคยใช้ไปบัตรไอโอนะครับกับทางอ่ คนกับบูชาซึ่งวันนี้หุนเซนก็จะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ออเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมเชื่อว่าหุนเซนวันเนี้สถานการณ์การลังมันล้มละลายแล้วไอการที่มันไม่มีเงินจ่ายทาจดการมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าหลักฐานมันฟ้องคือหนึ่งต้องกู้ไอเมทสองถ้าอาคารล้มสารให้เฉินจื่อเงินที่หุนเซนมีส่วนการเฉินจื่อถูกยึดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยแต่พ่อเมิการยึดไปห้าแสนล้านแล้วประเทศอื่นยึดไปห้าแสนล้าน พราะนั้นสถานะการเงินของฮุนเซนผมเชื่อวันนี้มีปัญหาแน่คือฮุนเซนหมดตัวนะเพราะการดําเนินนโยบายต่างประเทศก็ผิดพลาดการดําเนินนโยบายในประเทศก็ผิดพลาดการบาริหา,าร,รเศรษฐกิจก็ผิดพลาดนะครับคือวันนี้เป็นขาลงของฮุนเซนนะก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานฮนะฮุนเซนอวสาในในตะกูลฮุนเนี่ยในประเทศกัมพูชาเพราะมันทำเกาะการทำเก็นไว้กับคนกัมพูชาเยอะมาก แล้ว <Yes. S 1> ผมเชื่อว่าปาปก,กรรมที่มันเอาฉรวดยิงเข้ามาโดยที่ประชาชนไทยที่ไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวสงครามต้องเสียชีวิตบาดเจ็บอันนี้ก็เป็นบัปกรรมที่คุณเซนตบัตรนะครับคือคนกบูชาเนี่ยที่ผมบอกอะ่ะพอมันเจอเด็จการแบบรอน,นอนนะฮะมันก็มาเจอความโหดเที่ยมของขมินแดงรับเสร็จแล้วก็เจอกองทัพเวียดนามบุกเข้ามานะฆ่าคนขมนินก็คือหันไปทางซ้ายก็โดนฆ่าหัานไปทางขวาก็โดนฆ่า และพอเสร็จเพิบก็จะให้คุนเซนมาเป็นผู้หาประเทศเป็นผู้นำรรประเ็นการ4 0ปีก็คุณคิดว่ามันจะเป็นเวรกรรมของทั้งประชาชนและกองทัพมันหรือเปล่าถูกไหมครับแล้วกองทัพมันไม่มีศักยภาพรบกับไทยก็แพ้รบกับลาวก็แพ้รบกับเวียดนามก็แพ้แล้วมันก็แพ้มาตลอดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วถูกไหมครับ mm hmm. คือการหขข้ามแมเนี่ยผมไม่เห็นมันชนะใครก็คือพญาเราแวกเนี่ยนิสัยก็ไม่ากับคุณเซน นะครับชักศึกเข้าบ้านหักหลังไม่สัจจะโดยเกษตะท,ท,ท,ทรวนั่นต้องกีทาทับไปตัดหัวพระยาเรแวงแล้วเอาเลือดมาล้างเท้าอ่ะนะเราเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ฆ่ากันเองภายในนะพอพอ,พอนายุกย้อนหลัง,ลงกลับไปตั้งแต่ในคนลอนดอนขึ้นมาเมื่อปีสอง8ัหสิบแปดโดยการไปรวัิร,ร,รัระหารน,นะเสร็จแล้วก็ถูกเขมรแดงลมมด้มเขมรแดงก็ถูกเวียดนามล้มแล้วคุณที่จะไหว้ฐานกัมพูชาจะมีความสามารถอะไรนะเพราะมันโดนแต่ ประเทศอื่นนมาลุกลามเสร็จแล้วมันก็เป็นอะไรฮะตอนนี้มันจะเป็นยกในพลอนนอนมันก็ถูกฝรั่งเศสปกครองถูกไหมครับแล้วก็แล้วก็ฝรั่งเศสเองก็เอาเปรียบคนกัมพูชาทุกอย่างเอาทรัพยากรอ,ออกไปจากประเทศจนวันนี้ไม่เหลืออะไรเนี่ยก็คือตำนานของกัมพูชาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเรศสวรเมื่อ400กว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันมันก็ยังผิดซ้ำซากแล้วก็ได้ผู้นําที่แบบ เหมือนทยาละแวกคุณคิดดูว่ามันเป็นเวรกรรมของประเทศน,นี้มันเหมือนคำสาปอของพระชัยวรมันที่ที่ที่เก็ดะนะครับ ฉลองครบรอบ5ปีท็อปนิวเพื่อตอบแทนน้ำใจแฟน่าวเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะสมัครสมาชิกท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพียงปีละ5,000บาทรับกระเป๋าเดินทางและเมมเบอร์การ์ดพร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี2,569 ส่วนลด20%สินค้าท็อปนิวส่วนลด10%ทัวกับท็อปนิวรลุ้นจับรางวัล6ครั้งต่อปีลุ้นรับคองมคัแท่ง128ารางวัลและวอชเชอร์ทัวร์120รางวัลรวมมูลค่ากว่า5ล้านบาทสอบถามข้อมูลโทร02 481 5677หรือ line @topshopping พิเศษโปรโมชั่น 30พฤศจิกายน2568ซื้อเมมเบอร์ทุก2ใบรับส่วนลด10%มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่มซุปเปอร์แ k งส์แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ